สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรที่น่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่น นั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรภปร รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองห้าสามเก้านะครับผม รุ่นนี้เนี่ยผมเคยนำเสนอไปหนึ่งครั้งนะครับแต่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยจะนำเสนอเป็นเนื้อท็อปสุดเลยคือเนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับผมโดยพระบูชาหลวงพ่อโสธรภปรรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองห้าสามเก้าเนี่ย จัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านเสด็จครองราชย์ ครบรอบเป็นปีที่ห้าสิบนะครับและเป็นเพื่อเอ่อเป็นที่ระลึกของการสถาปนามหาวิทยาลัย บูรพาครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลที่จัดสร้างเนี่ย มีทั้งเป็นพระเครื่องแล้วก็พระบูชานะครับพระเครื่องมีทั้งเป็นพระกริ่งหลวงพ่อโสธรแล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วก็พระบูชา พระบูชาที่จัดสร้างเนี่ยมีขนาดหน้าตักทั้งห้านิ้วแล้วก็เก้านิ้วเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีทั้งเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อท็อปสุดคือเนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับผม ส่วนองค์นี้ที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นหน้าตักเก้านิ้วนะครับแล้วก็เนื้อท็อปสุดที่ผมเรียนไว้แล้วคือเนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับผมโดย องค์นี้เนี่ยเนื่องจากได้มาในสภาพไม่ได้ใช้นะครับก็อยู่ในซีลพลาสติกที่เห็นเนี่ยเดิมนะครับแล้วก็ได้กล่องบรรจุเดิมด้วยแต่กล่องก็ค่อนข้างจะ ฝาเปิดจะสภาพไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ได้มาถ่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผม นะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ ก็ที่เรียนนะครับออองค์นี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรภปรนะครับรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองห้าสามเก้านะครับจะสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จครองราชย์ครบรอบเป็นปีที่ห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นที่ระลึกของการสถาปนามหาวิทยาลัยม.บุรพาครบรอบสี่สิบปีนะครับเป็นหน้าตักเก้านิ้ววัดเข่าถึงเข่านะครับแล้วก็ เป็นเนื้อทองเหลืองปิดทององค์ท็อปสุดนะครับผม ลักษณะองค์พระก็ด้านหน้าก็มีเขียนคำว่าหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็มีประดิษฐานพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตรงนี้สวยงามมากนะครับ ปิดทองนะครับไม่กล้าสัมผัสเลยนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นด้านหลัง นะครับ สักครู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลังองค์พระสวยงามมาก โอ้ด้านเศียรท่านยังเกศท่านยังซีลพลาสติกอยู่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมี ประดิษฐานนะครับดวงตากาญจนาภิเษกนะครับสมโภชฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบห้าสิบปีนะครับ พุทธศักราช เลขไทยนะครับสองห้าสามเก้านะครับ แล้วก็มีเลขไทยเขียนว่าสี่สิบนะครับนั่นคือครบรอบ ที่ระลึกสถาปนามหาวิทยาลัยบูรพาครบรอบสี่สิบปีนะครับนี่คือตากาญจนาภิเษกนะครับ นะครับจะเขียนนะครับ ฉลองศิริราชสมบัติครบรอบห้าสิบปีพุทธศักราชสองห้าสามเก้านะครับ โอเค นะครับ ก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจัดว่าหายากนะครับทั้งที่นี่จำนวนการสร้างก็พอสมควรนะครับ จำนวนการสร้างของเนื้อปิดทองเหลืองปิดทองเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะครับ จำกัดที่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ องค์นะครับแล้วก็ค่อนข้างหายากมากนะครับ เนื่องจาก พิธีพุทธวิเศษใหญ่นะครับเพราะว่าเนื่องจากทาง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีนะครับพระอัจฉริยยศในขณะนั้นท่านเสด็จเป็นท่านเสด็จพระราชดำเนินนะครับและเสด็จเป็นองค์ประธานนะครับเททอง ในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพุทธโสธรปปลนะครับณ มหาลัยมบูรพานะครับจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองห้าสามเก้า นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็มีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับที่พระอุโบสถวัดโสธร วรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองห้าสามเก้า นะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่กล้าสัมผัสมากนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้ใช้เป็นภาพทองเหลืองปิดทองนะครับสวยงามอลามเลยนะครับผม โอเค ก็เบื้องต้นก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจดูพระเครื่อง เอ่อสนใจเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับทางร้านผมเนี่ยสามารถติดตามผมได้ที่เอ่อ Facebook ผมนะครับก็ชื่อจริงผมเลยนะครับวรฤทธิ์เจริญลมนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ W O R A R I T แล้วก็ C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับผมหรืออีก Facebook นึงที่ผมสร้างใหม่คือโจพัสดรแปดริ้วนะครับ หรือติดตามผมทางเพจผมก็ได้นะครับเพจผมชื่อร้านพระเครื่องโจพัสดรเมืองแปดริ้วนะครับท่านเข้า Facebook ท่านนะครับลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพัสดรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นแล้วนะครับหรือเข้าที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพัสดรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็หรืออีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผมก็คือทาง ไลน์ นะครับโดยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผม joseph dot w นะครับ J O S E P H W นะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วเข้ามาดูที่ผม ลงไว้คือในโพสต์ไลน์บูมผมนะโจพัสดรแปดริ้วนะครับไม่ว่าทางเฟซบุ๊กผมทั้งสอง Facebook นะครับวริเจริญลมหรือโจพัสดรแปดริ้วหรือทางเพจผมร้านพระเครื่องโจพัสดรเมืองแปดริ้วแล้วก็ทางโพสต์ไลน์บูมโจพัสดรแปดริ้วเนี่ยก็จะลงทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรไว้นะครับสลับกันนะครับพระเครื่องก็รุ่นเก่ารุ่นใหม่และพระเนื้อทองคำด้วยพระบูชาก็เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถ้าติดต่อในเฟซเนี่ยลองดูตรงตรงด้านหลังด้านล่างนะครับด้านล่างผมจะเขียนไว้ว่า สามารถติดตามผมได้ทางไหนบ้างนะครับผม แต่เนื่องจากทาง Facebook หรือทางเพจผมหรือทาง ไลน์ เนี่ยเนื่องจากผมโพสต์พระเนี่ย รายการทั้งหมดประมาณสามร้อยรายการนะครับค่อนข้างยาวนะครับไล่ดูเรื่อยๆนะครับข้ามปีเลยนะครับยาวมากเลยนะครับผมแต่ถ้าจะดูเป็นเพจกว้างๆนะครับเป็นเพจเดียวนะครับ ก็ ไล่ดูง่ายหน่อยก็คือเข้ามาทาง TikTok ผมนะครับ TikTok ผมก็โจพระโสธรแปดริ้วนะครับผมลองติดตามดูในนั้นผมก็แต่ละช่องก็จะลงรูปไว้นะครับหลายมุมนะครับแล้วก็ถ้ามีโบชัวก็จะแนบอันนี้ก็แนบในโบชัวทั้ง Facebook และใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็ก็มีอธิบายสั้นๆนะครับว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหนจัดสร้างพศไหนนะครับผมหรืออีกอีกซ้อนหนึ่งก็คือว่าผมเป็นสมาชิกของเอ่อเพจดังนะครับคือเว็บท่าพระจันทร์นะครับผมเป็นเว็บที่มาตรฐานนะครับแล้วก็มีร้านให้เช่าพระเครื่อง เอ่อมากมายนะครับที่มาตรฐานนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ลองเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าท่าพระจันทร์รอเรือการันนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ T H A P R A C H A N นะครับเข้าท่าพระจันทร์นะครับแล้ว ลอง search คำว่าโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะเข้าโจพระโสธรแปดริ้วนะครับก็จะเข้าทาง เพจผมแหละนะครับ ก็ในนั้นผมก็ลงพระเครื่องพระบูชาเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากท่าพระจันทร์เนี่ยเขาจำกัด รายการเพียงหนึ่งร้อยรายการแล้วก็แต่ละรายการลงเพียงสี่รูปผมก็ลงเต็มนะครับหนึ่งร้อยรายการแล้วก็สี่รูปแต่ละรายการนะครับแต่ถ้าเป็นทางซอสอื่นเนี่ยผมก็จะลงถึงสามร้อยรายการนะครับแต่ก็ผมพยายามพยายามอัปเดตของทาง ท่าพระจันทร์ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าคนก็สนใจนะครับผมแต่ถ้าท่านสนใจจะดูองค์จริงแบบนี้ก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับ โดยท่านเข้า YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับช่อง YouTube ผมคือร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผม ก็มีทริคนิดนึงก็คือว่าลองกดมือไปที่คำว่า playlist นะครับเพราะว่าในหมวด playlist เนี่ยผมแยกหมวดหมู่ไว้สองหมวดหมู่คือหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชานะครับสนใจพระเครื่องดูที่พระเครื่องหรือพระบูชานะครับหรือดูทั้งสองว่างๆก็กดดูฟังไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะเป็นคน คุยเก่งหน่อยนะครับผมก็ลงทั้งพระเครื่องพระบูชาไว้พระเครื่องก็มีทั้งหลวงพ่อโสธรนะครับ ทั้งที่วัดโสธรจะสร้างแล้วก็หรือหน่วยงานอื่นจะสร้างพุทธาภิเษกที่ทางวัดโสธรนะครับ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วก็พระเนื้อทองคำผมเป็น collector พระเนื้อทองคำก็จะมีพระทองคำให้ดูหลากหลายนะครับแต่ก็ไม่มากแต่ก็ค่อนข้างมีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีทุกองค์เนื่องจากบางองค์ก็หายากมากๆแล้วราคาสูงมากๆเป็นหลักล้านผมก็ไม่ไหวนะครับผม แล้วก็เช่นเดียวกับรุ่นเก่านะครับผม ส่วนพระบูชาผมเองก็เป็นหนึ่งใน collector พระบูชาก็จะมีพระบูชาค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามีน่าจะ หลายหลายร้อยองค์นะครับผมแล้วก็ผมลงไว้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับพระบูชาหลวงพ่อโสธรน่าสนใจมากๆนะครับคือปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมีขนาดหน้าตักเดียวห้านิ้วเนื้อทองเหลืองนะครับมีทั้งแบบบสตรงแบบบสโค้งผมลงทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็พระบูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นที่สองนะครับปีพศสองสี่เก้าแปดมีเนื้อเดียวคือเนื้อทองเหลืองก็ลงไว้เช่นเดียวกันรุ่นที่สามปีสองห้าศูนย์สาม รุ่นที่สี่ปีสองห้าศูนย์สี่รุ่นที่ห้าปีสองห้าศูนย์ห้ารุ่นที่หกปีสองห้าศูนย์หกนะครับ รุ่นที่เจ็ดปีสองห้าศูนย์แปดแล้วก็รุ่นที่แปดปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับรุ่นที่สิบก็เป็นปีพศสองห้าหนึ่งสี่ลงไว้ทั้งแบบใช้ตาวัดพศสองห้าศูนย์เก้านะครับ แล้วก็บล็อกแรกนะครับแล้วก็พศสองห้าศูนย์เก้าแบบตาโบนะครับแล้วก็แบบแก้พศเป็นสองห้าหนึ่งสี่จริงรายละเอียดมันเยอะนะครับเพราะว่าในปีสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยมีสร้างหลายแบบนะครับแล้วก็แก้พศแบบหลายแบบทั้งแบบฟอนต์เดียวแก้เฉพาะตัวศูนย์เก้าก็มีนะครับ และกว้างๆนะครับแล้วก็ช่วงระหว่าง หนึ่งห้าถึงสองศูนย์ ปี สองห้าสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งห้าถึงสองห้าสองศูนย์นี่น่าสนใจเพราะปีนี้เป็นบล็อกใช้กับบล็อกเกือบเดียวกันนะครับแม่พิมพ์ใกล้เคียงกันนะครับหรือแม่พิมพ์เดียวกันนะครับผม แล้วก็จะสร้างเพียงสอง สองหน้าสองหลายหลายหน้าตักนะครับมีทั้งสามนิ้ว ห้านิ้วแล้วก็ที่ผมเรียนว่าเป็นห้านิ้วกว่าๆนะครับห้านิ้วหลายหุ่นก็เรียกว่าเจ็ดนิ้วนะครับแบบโบราณนะครับแล้วก็หน้าสร้างแบบเจ็ดนิ้วสองหุ่นประมาณนะครับเราเรียกแบบเก้านิ้วนะครับ แบบโบราณนะครับทางวัดโสธรจัดสร้างเนี่ยใหญ่สุดแล้วนะครับไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับสร้างอยู่ตั้งปีสองประมาณสองห้าสองศูนย์นะครับแล้วก็เนื้อก็จะสร้างเพียงแค่สองเนื้อคือเนื้อทองเหลืองกับเนื้อสามกษัตริย์นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางวัดโสธรก็มี การจัดสร้างเนื้ออื่นแหละนะครับแล้วก็ ขนาดหน้าตักที่เพิ่มขึ้นคือเพิ่มจากสามห้าเจ็ดเก้าเป็นนิ้วจริงแล้วก็เพิ่มสิบสองนิ้วด้วยแล้วก็เพิ่มเนื้ออื่นเช่นเนื้อทองเหลืองปิดทองแบบนี้นะครับก็มีทั้งเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เนื้อกระเบื้องเบญจรงค์เนื้อแบงค์เนื้อต่างๆนะครับหล่อเรซินนะครับผมแล้วก็รุ่นอื่นต่างๆนะครับ แล้วก็ก็มีจัดสร้างยาผมก็พยายามลงหลายองค์ที่ผมมีนะผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบนะครับหลวงพ่อโสธรถ้ารุ่นไหนไม่มีผมก็พยายามจะจัดเช่าแหละนะครับแล้วก็เลือกสภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับผมโอเคนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางมือถือผมก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับหรือเข้ามาที่แวะมาดูที่ร้านผมนะครับที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านผมไม่ไกลจากวัดโสธร ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะดูที่ทางวัดนะครับถ้าคนสนใจถ้าวัดโสธรก็มีพระพระเครื่องพระบูชาจำหน่ายนะให้เช่านะครับแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับบางคนสนใจรุ่นเก่าเนี่ยทางทางวัดก็ยังแนะนำให้มาที่เมเจอร์ที่ร้านผมนะครับมีให้เลือกพิจารณาลองดูนะครับมีหลายมีหลายองค์นะครับผม ก็ลองดูนะครับผม ก็ ยังไงเบื้องต้นก็สามารถ ถ้ามาเป็นริ้วนะครับผมก็พาครอบครัวมานะครับมากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็วางแผนดีๆนะครับมาท่องเที่ยวที่แปดริ้วแปดริ้วนี่มีนอกจากวัดโสธรและมีวัดอื่นมากมายนะครับที่น่าสนใจและโบราณสถานมากมายนะครับ เราพาครอบครัวมาทานอาหารอร่อยที่นี่แปดริ้วอาหารอร่อยนะครับแล้วก็อาหารก็ ไม่ไม่ไม่สูงมากนักนะครับเทียบกรุงเทพนะครับแล้วก็ร้านอาหารมีทั้งริมแม่น้ำบางปะกงนะครับแล้วก็ในเมืองเอ่อถึงนอกเมืองก็อาหารอร่อยนะครับแล้วก็แวะซื้อของฝากของฝากแปดริ้วอร่อยมากนะครับลองซื้อฝาก ญาติๆกันนะครับผมก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็ประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามในทั้งทางเพจผมทาง TikTok ผมทาง YouTube ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอให้องค์หลวงพ่อพุทธโสธร คุ้มครองทุกท่านนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ